คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่ความใจบุญค่ะของพี่เอพศินนะคะ ที่เจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าเพราะความใจดีนี่แหละ เป็นเหตุนะคะ ให้ถูกคนทักมาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือแบบเพียบเลย งานนี้พี่เอบอกเลยนะคะ ว่าหัวจะปวดเลยทีเดียวค่ะ เพราะความใจบุญเป็นเหตุจริง ๆนะคะทำให้นักแสดงหนุ่มเอพศินถูกไดเรกข้อความมาขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะ โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานานะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยโอนเงินให้ ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน จนเจ้าตัวเนี่ยต้องเอ่ยปากเลยนะคะ บอกว่าทุกวันนี้จะเป็นมูลนิธิอยู่แล้วละค่ะ แต่แม้ปากจะบ่นแต่ก็ยังคงโอนให้อยู่ดีนะคะ โดยที่ไม่ได้เช็คข้อมูลด้วยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่ความใจบุญยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยยังมี plan ที่เล็งจากจะสร้างเทวาลัยพญานาคที่ตนนับถือ พร้อมแนะนำวิธีมูให้ถูกต้องอีกด้วยล่ะค่ะ
วันนี้ก็มีเกือบเป็นมูลนิธิอยู่แล้วครับมีแต่คนมาขอเงินพ่อป่วยลูกจะคลอดอะไรเงี้ยซึ่งเรารับรู้ดันไปอ่านไงอ่านแล้วไม่สบายใจก็เลยต้องโอนแล้วโอนไวด้วยบางทีเราช่วยเขาตลอดไม่ได้เราไม่ได้เศรษฐีเพราะฉะนั้นอาจจะมีหน่วยงานที่เช็คเรื่องนี้อ๋อคุณลำบากจริงใช่ไหมนั่นฉันช่วยจริง
แต่ไม่โดนหลอกนะฮะไม่มีใครโดนหลอก
ผมไม่แน่ใจ คือช่วยเราไม่